ยังไงเอาละครับแก้ตัวใหม่ครับคลายบอลที่ฝั่งซ้ายครับขยับขึ้นมาเล่นหน้าบ้านตัวเองฉลาดเฉลียวหรืออะไรก็ไม่ทราบครับกัปตันทีมตียาวสาวบอลขึ้นมาฝั่งซ้าย
ครับสวัสดีครับยินดีเข้า ต้อนรับเข้าสู่สนามฟุตบอล
เริ่มโต้เริ่มเถียงกันบ้างแล้วครับนี่
ทุ่งบูรพาอุบลราชธานี
ทีมผู้รักษาประตูไม่ลังเลแล้วครับไม่คิดมากครับโลกสวยไปก่อนแล้วครับ
นะครับ วันนี้ ว่างๆมานั่ง ดูบอลครับ
เก็บบอลสวยครับขยับขยับหาพื้นที่
วันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคม
ดูจังหวะนี้ยัง แม่ยังเป็นเกมของเพื่อนตำรวจครับ
นะครับ
ได้ทีแล้วจังหวะนี้เจ้าหัวแดงขยับ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ดูการเล่น
ขึ้นมาดูจังหวะไหลแม่
ฟุตบอลอาวุโสรุ่น
ออกครับ
จ
50 ปีครับ
ไอ้เรียนไปมึงนะยิงยิงยิงเอาหน้าไปนะ
คู่แรกเปิดหัวในวันอาทิตย์ วันนี้จะมีแข่ง
ก็ต้องชื่นชมทั้งสองทีมนะครับโดยเฉพาะผู้จัดการทีมแล้วก็ขุนพลนักเตะนะครับ
2 คู่ นะครับ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
คู่แรกวันนี้เสื้อขาวเกงดำก็จะเป็น
ฟ้าฝนชลทานนี่ตกละหนาไม่มีปัญหาครับ
เมียจ๋าครับ
ไม่ว่าเตะบอลมาเท่าใดเท่านั้นฝนตกก็เตะว่าสบาย
ทีมอสจ ผสมตสด22ครับ
ของชอบ
ส่วนเสื้อ
ยึกยึกปั๊บ
ไม่ความไปเห็นครับหาลำโพงไปทำไมได้เสีย
สี ครีม
ว่าครับมันอยู่ไก่หนาลำโพงครับ
เกงดำก็จะเป็นเพื่อนตำรวจอุบลราชธานี
อะไรห้องยังหน่อย
นะครับคู่แรกวันนี้
ครับมีการปรับเปลี่ยนตัวบ้างครับผู้เล่นหมายเลข14ครับ
ครับ เอาบรรยากาศที่สนามฟุตบอลครับ
ของเมียจ๋าเกษตรลำเซบาย ตั้งชื่อได้เพราะครับผนวกบวกกันครับเมียจ๋านี่ต้องเอาขึ้นได้อยู่แล้วครับ ดูครับนี่สปิริตครับโจมตีกันต่อเนื่องครับฝั่งซ้าย
นี่อาจารย์เอกับอาจารย์รวย
ขยับขึ้นมาเกษตรก็ไม่ ตกใจเลยครับ
นี่โค้ชดิโค้ชใหม่เลยนี่
ก็เป็นบอลพ่อเดียวกันทั้งสองทีมเลยครับบอลอายุรุ่นนี้ครับจะใช้ความไวคงจะน้อยนิดนะครับ
ผนึกกับอสจมานานแล้วครับนี่
ค่อยเซ็ตค่อยแต่งค่อยเติมหาช่องว่างตัวสุดท้าย
ดาบทั้งต้องลงวันนี้มาลงไม่ได้
ใจก็คงจะดีมากนะครับดูจังหวะนี้บอลกระเด็นกระดอน control ยากนิดนึงปล่อยบอลจบจังหวะ 3ครับขยับขึ้นมาบ้างดูจังหวะทำหนีทีไล่
ต้องไม่ลงไม่ได้วันนี้ ครับนี่มือประตูสำรองครับนี่
ให้บอลลอดช่องขึ้นมาทะลุบุกโป่งเอาแล้วครับเจอประเภทลูกหนาลูกบาง
วันนี้ให้พี่จุ๋มลงก่อนเนาะ
ยังไม่ทราบตอนนี้เจ้าหัวแดงใส่แล้วแม่จังหวะกระเด็นกระดอนเข้ามือผู้รักษาประตูขว้างครับไม่มีลังเลนะครับไม่มีผ่อนเกมครับขยับทันทีนะครับไม่มีแง่ไม่มีงอนครับ
จุมพล
เอาประตูแรกให้ได้เมียจ๋า ดูจังหวะนี้ครับเมียจ๋า เขามีแต่หงจ๋าครับทีมนี้มีเมียจ๋าแหละครับให้บอลสวยฝากไปที่ผู้เล่นหมายเลข14ตามตะบี้ตะบัน ดูจังหวะสุดท้ายของช็อตนี้ครับไปที่เจ้าหัวแดงดูจังหวะใส่ขึ้นมาครับให้เผื่อสู่หน้า
ครับอาจารย์ผู้บรรยายมือหนึ่งของเมืองอุบลล่ะครับอาจารย์
วิ่งมาวิ่งได้กว่าดูจังหวะนี้คุม เอาอยู่ไม่อยู่เอาอยู่ไม่อยู่มาแล้วจ้าเพื่อนตำรวจ
พลดอนคงดีครับหัวต่ำไป
ดูครับจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ถึงจังหวะไม่กลัวครับไม่กลัวตำรวจไหนก็ช่างเถอะเจอกันวันนี้ต้องเอา3 แต้มไปก่อนนะครับจังหวะนี้ยาวเอ๋ยธนพงศ์ดูจังหวะนี้หมายเลข18ครับเปลี่ยนแกนไปที่ฝั่งซ้ายบ้างครับเจ้า
สวัสดีอาจารย์ ครับภาคเรือก็สุดยอดครับอาจารย์
ขยับมาครับ เอาละครับเป็นแฟงสีอย่างครับนักเตะจากโคราชเมืองย่าโมโคราชาประตูสู่อีสานนะครับเข้ามือผู้รักษาประตูอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับรายการของ พรีเมียมคัพครั้งที่ 1ครับ
ระวังลูก กับน้ำนั้นน้อง อย่าประมาทอย่ามั่นใจครับไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาขยับขึ้นมาครับให้บอลไป
แข่งเสาร์อาทิตย์ครับเมื่อวานนี้ก็2 คู่วัน
ปั่นซ้าย ดูจังหวะนี้ครับบอลมันค่อนข้างที่จะฉลับครับเพราะว่าพื้นหน้าของสนามนั้นเปียกชุ่มทำไปด้วยฝนตกที่ไม่เต็มใจที่ตกนะครับ
เสาร์ครับวันนี้วันอาทิตย์ก็2 คู่ครับ
ตกบ้างไม่ตกบ้างไปยากมายากครับ
อยู่บ้านบ่ตกเด้อาจารย์
คืน
ถ้าบ่
ขยับขึ้นมาครับดูจังหวะนี้เอาแล้วครับท่านผู้ชมอย่างนี้น่าชมนะครับดูเมียจ๋า เมียจ๋าผัวอยู่ไหนมาแล้วจ้าฝั่งซ้ายดูจังหวะจะขยับที่เชิงดีเชิงดีเชิงเด่นเน้นเชิงเจอตามครับเจอตามรอดไม่รอดรอดไม่รอดรอดไม่รอดเอาแล้วครับยังอยู่ครับนี่แน่นี่แน่เตี้ยสยางครับเตี้ยสยาง ขยับครับสวยครับ มาเป็นทีมกันเป็นอย่างดีถ่ายบอลที่กราบขวาครับ เอาละครับคิดถึงดึงจังหวะกันใหม่ครับเป็นทีมที่ผสมผสานเมียจ๋านี่น่าดูแล้วครับเจอเพื่อนตำรวจรองแชมป์ที่สนามเรียนกีฬาครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาจาน สมนึกครับ ลูกของต่อยแล้วครับกับตันทีมครับของเพื่อนตำรวจอุบล ดูใส่ครับลูกนี้น้ำหนักค่อนข้างที่จะดีครับแต่ว่าจังหวะนี้ผมอยู่ไม่อยู่แม่เอาแล้วแม่แม่แม่ เกือบไปครับเกือบหงจับครับลูกนี้ เอาละครับทักจะไม่แน่ครับรองแชมป์ที่สนามกีฬาวันนั้น เหมือนวันนี้หรือเปล่าครับเจอนักเรียนดีจากลำเซบายแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขยับขึ้นมาครับ ดูเดชาวัฒน์ ปะไปที่ฝั่งซ้าย ค่อยแต่งค่อยเติมขึ้นมา นี่ครับบอลเล่นง่ายครับ ไม่ครองนานครับเพื่อนมีทั้ง11คนครับช่วยกันเล่นไปแล้วกัน ขยับเข้าช่องถูกต้องเลยครับลูกนี้ทำได้ดีครับแล้วก็คืนครับ
สกอร์ยัง 0-0 อยู่ครับ
ตั้งเกมกันใหม่ครับเคาะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ครึ่งเวลาแรกครับ
ผ่านบอลอยู่ที่ฝั่งขวาครับขยับขึ้นมาตียาวสาวขึ้นมา หัวต่ำไปเทบอลลงพื้น ดูจังหวะจิ้มบอลทะลักขึ้นมาเอาละครับท่านผู้ชมดูฝั่งซ้ายทันไม่ทันเสือเตี้ยเสือเตี้ยไว้ไงเตี้ยจ้าเตี้ยจะทันครับแน่นิดเดียวนิดเดียว เอาละครับใครหมดก่อนเป็นเรื่องครับ บอลผู้นี้เกี่ยวลงพื้น พอใหม่ทำใหม่สร้างใหม่แม่น้ำหนักน้ำหนักแม่น่ากลัวขยับขึ้นมาครับดูไปแล้ว ฝั่งซ้ายแม่ดึงนิดนึงครับดึงมากเกินไปก็ไม่ดีครับบอลลักษณะแบบนี้บอล50 ปีอย่างเร็วครับจิมมี่ขยับหนีขึ้นไปแฟงดูแฟงให้บอลที่จิมมี่ จิมมี่ดูครับดูซ้ายใส่ยาวขึ้นมาเอาแล้วครับดูจังหวะตกพอดีพอดีหรือเปล่าดูจังหวะนี้ control กระทืบบอลลงมายังไม่นิ่งกระชากแม่ จังหวะมันเสียจังหวะนิดนึงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เพื่อนทุกคนครับเพื่อนตำรวจ คนของทางการนะครับ ตำรวจดีๆก็มีเยอะครับนี่ในสนามดีหมดแล้วครับตำรวจชุดนี้ อย่าไปว่าจะเพิ่นต่างด้านก็เพิ่นบ่ต่างด้านเพิ่นไปเห็นหยังของหน้าที่เพิ่นเนาะ เขาก็ดีเปลี่ยนเราสัตัว นี่เดชาวัฒน์ครับ ก็จะมีการตะเบงใส่กันนิดหนึ่งแหละครับระบบทีมครับกลัวเพื่อนจะไม่ได้ยินครับไม่ใช่ด่านะครับ ไม่ใช่ด่าเพราะว่าบอลเราเล่นด้วยกัน11 คนครับ พื้นที่ของตนเองมันมีอยู่แล้วครับหน้าที่ของตนเองมันมีอยู่แล้ว ผมเข้าใจว่า เราทราบหน้าที่ของเราดีแหละครับแต่ละพื้นที่ครับ บางครั้งอาจจะละจะหลวมอาจจะลืมไปเพื่อนเห็นก็ตะโกนเรียกกันอย่างนี้แหละครับให้กำลังใจในเชิงบวกดูจะบักคล้องบอลมุมแคบครับบัง ยังได้ครับเมียจ๋าเอาแล้วครับตำรวจเริ่มเปิดเกมรุกแล้วครับ ผ่านมาประมาณเกือบ15 นาทีครับสกอร์ยังไม่เกิดครับลูกจังหวะอันตรายยังไม่มีครับ เสื้อสีขาวนี่พี่น้องเมียจ๋าเกษตรลำเซบาย ส่วนสี ประจำ ทีมงานของเพื่อนตำรวจก็สีโทนนี้แหละครับ ดูแหละครับประเภทแก้วตาขาล็อก ดูใส่ แฟง ขยับขึ้นมาสวนครับ เอาละครับยังอยู่ครับหนักๆครับไปไหนก็ช่างมันผลหน้าที่เป็นพอ ดูขยับจังหวะนี้เหลี่ยมใครเหลี่ยมเรา กรรมการบอกว่าปล่อยเล่นครับเพราะว่าเล่นโดนบอลนั่นแหละเอาใหม่ครับตั้งใหม่เข้าในครับจ่ายบอลนิ่งๆเยซัก ขยับขึ้นมาเอาละครับดูทีครั้งหนึ่งพักบอลลงพื้น เก็บบอลสวยคลึงแล้วก็ย้ายบอลดีครับดูจังหวะนี้ช่องแคบมะละกาไม่ให้ครับดูจังหวะจะไปเองนักเลงพอและจังหวะสุดท้ายเอาละครับดูช็อตนี้ว่ายังไงเข้าทางซ้ายซึ่งไม่ถนัดต้องขอโทษใหม่แล้วครับเพื่อนมีครับ ตั้งบอลกันใหม่ครับนี่ซ้ายอย่างเดียวเฉียวลูกพ่อแฟงว่ายังไงแฟงให้บอลน้ำหนักไม่ดีครับโดนโจมตีสวนทางคืนบ้างทีไม่ว่าทีข้าเอ็งอย่ารอก็แล้วกันคอยแต่งพระเจงมาเมียจ๋าเกษตรลำเซบายไม่ย่นไม่ย่อและอ้อไม่ท้อไม่แพ้ไปแล้วครับหมุน360องศาแล้วโค้งลงให้ ยาวขึ้นมา หัวต่ำไปอีกครั้งหนึ่งครับ แม่วันนี้สกอร์มันฝืดเคืองเหลือเกินแฟง นิตินัน อยู่นิตินันครับให้บอลยาวขึ้นมาเข้ามือผู้รักษาประตูแน่ครับลูกนี้ ก็ยังถือว่าดูดีแหละครับ สายของ เกษตร ขยับขึ้นมาครับ ดูครับดูจังหวะนี้ระวังระวังโอ้โห นี่โดนบอลก่อนแหละครับ ธีรศักดิ์ ก็ต้องขอโทษขอโพยธรรมดาแหละครับจังหวะมันต่อเนื่องนะครับ แบงค์ ไปแล้วครับท่านผู้ชมดูจังหวะฉีกออกมาทำได้ดีครับดูหมายเลข17บอลกับเท้าครับถอยหลัง ดูครับดูจังหวะนี้ ให้บอลนิ่งๆครับแล้วก็ชิปครับ นี่ยืนให้ยืนจ่ายแต่ว่าน้ำหนักมันล้นไปนิดหนึ่งเลยครับ จังหวะนี้ใช้ข้อครับ
ครับตัวสำรอง ครับ
ดูครับท่านผู้ชมดูครับ สายมา คู่ขี้สูสีแม่ให้บอลเอาแล้วครับที่วิธีโค้งดีมากครับดูเดชาครับตามแล้วตามหมุนตามบี้ตามขยี้ดูจังหวะนี้ในแอเรียพื้นที่สุดท้ายของพี่น้องชาวเพื่อนตำรวจรอดไม่รอดรอดไม่รอดทางบอลหนีเอาแล้วครับค่อยยังชั่วครับเพื่อนตำรวจครับเพราะว่าเสียเวลาของแพทจ๋านิดหนึ่งครับตั้งโซนได้แล้วก็ย้ายบอลตัวนี้แทงแหลมปลิดเลยครับ
ใบออกครับ โอ้ ครับ ให้ดูบรรยากาศในสนามฟุตบอลครับ
ไปเสียจังหวะนิดหนึ่งนะครับ แถวหน้าของพี่น้องเมียจ๋าล่ะครับ
สวัสดีครับ
เมียจ๋า